วิธีการเล่นและ combo สุดโหดที่ทำให้จูนสามารถเก็บได้ ห้า ตัวรวด จะสามารถทำได้ยังไง ไปดูกันเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม อ้นแชมเปี้ยนชิพอีกครั้งในเกม Shadow Fight สี่ Arena ก็เนื่องจากว่าในช่วงที่ผมทำคลิปนะครับ ก็จะมีอีเวนต์ให้สามารถเล่นจูนได้นะฮะ ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการเล่นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะครับผม ส่วน skill ที่ผมเลือกก็จะเป็น skill set ตามนี้เลยนะฮะ ตัวแรกที่ผมเจอเป็น King of the Legion ครับ จูนนี่เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีพลังเงานะฮะ หรือเกจพลังเงา พลังแสง หรือว่าพลังแห่งชัยชนะเหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าเกจของจูนจะเป็นเกจเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเกจพินาศนะฮะ ซึ่งตัวเกจเนี่ยสังเกตดูข้างบนนะครับสีม่วงๆนะฮะ ตัวเกจเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามช่องนะครับ แล้วก็จะมีลูกศรนะฮะชี้อยู่นะครับ คือถ้าลูกศรอยู่ตรงกลางนี้คือเราสามารถใช้ความสามารถดวงดาวได้ครับ แบบนี้ฮะ นี่ฮะ พอเราใช้ความสามารถดวงดาวปุ๊บ เอ่อ เกจ เอ่อ ตัวลูกศรมันก็จะเลื่อนไปทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวเอาง่ายๆว่าเดี๋ยวเราค่อยๆมาเรียนรู้วิธีการใช้ไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ อาจจะดูเหมือนว่ามันเข้าใจลำบากนะครับ เพราะพลังมันไม่เหมือนตัวอื่นๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเข้าใจแล้วเนี่ยเล่นได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ จูน เพราะว่าถือว่าเป็นตัวละครที่ดีเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าดีเฉพาะใหม่ๆหรือเปล่านะ มาเจอกันหน่อย เจอกันหน่อยนี่ครับ สวกไปแล้วก็สวก สวก อืมเป็นไงล่ะ สวกทีนึงติดมุมอะ สวกไปทีนึง โอ้โห เป็นไงครับ คอมโบเดียวครับ หมดหลอดไปเลยฮะ แหมโหดจริงจ้วงเข้าไปครับ รับความสามารถแล้วปับเข้าไป ถึงกับซุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนครับ โดนครับ ตอนนี้ติดมุมครับ เข้ามาติดมุมแล้วก็เสยขึ้นไปครับอย่างนี้ครับ จบไปก่อนหนึ่งตัวครับ ตัวต่อไปเป็นอาซุมะครับ ความสามารถดวงดาวของจูนนะครับ ก็จะมีอยู่สองท่านะ คือท่าที่กดลงและท่าที่กดขึ้นนะครับ ท่าที่กดลงเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะมาลองต่อคอมโบให้ดูเป็นชุดแรกที่จะนำเสนอก่อนแล้วกันฮะ ท่าที่กดลงคือมันจะทุบลงไปที่พื้นนะครับ แล้วจะโดนข้างล่างนะฮะ แต่ถ้าเกิดท่าที่กดขึ้นมันจะกระโดดแล้วแทงลงมานะครับผม เดี๋ยวคอยดูนะครับหาจังหวะใช้ก่อน ซึ่งว่าตอนนี้ก็ happy มากเลยครับ คือทางทีมงานก็ทำตัวละครผู้หญิงมาให้ผมเล่นจนได้นะครับ <laughs> อย่าทำตัวละครผู้ชายมาเยอะ เยอะแล้วใช่ป่ะ ทำตัวละครผู้หญิงเนี่ยสวยๆนี่ครับ โอ้โห แต่ว่าแน่ตัวแล้วต่อไปครับ คอมโบฮะ นี่ครับ เวลาใช้ความสามารถดวงดาวนะครับ สามารถใช้ความสามารถดวงดาวที่กดลงแล้วกดขึ้นต่อได้นะครับ เป็นสองท่าต่อกันนะครับ เป็นหนึ่ง เป็นคอมโบแรกของวันนี้นะ อ่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆนำเสนอคอมโบแล้วเดี๋ยวจะเอาคอมโบเลยแหละ คอมโบมาต่อกันให้เป็นชุดยาวแล้ว โอ้แต่มันกระโดดหลบได้ครับ แมวไวจริงๆโดนตามไปถีบครับ อุ้ย กระโดดหลบไปนะครับ แล้วก็ อุ้ย โอ้โดนถีบ โดนแทงเต็มหน้าเลยครับ อุ้ย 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 ฟันหนักไปครับนี่ครับนี่ถ้าฟันหนักนี่ก็ดีนะของจูนนะเป็นท่าที่ค่อนข้างไกลนะครับแต่ว่าต้องกะระยะดีๆหน่อยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ไกลไปมันจะไม่โดนนะครับตัวต่อมาลินครับหรือว่านินจานั่นเองนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดู combo ที่ใช้การฟันบ้างดีกว่าครับเดี๋ยวขอหาจังหวะการใช้ให้ดูแล้วกันนะครับผมท่าฟันที่ผมแนะนำในการใช้ combo นี้ครับก็คือท่าขึ้นฟันนะครับเดี๋ยวดูครับอุ้ยอุ้ยกันไว้ก่อนครับกันก่อนครับแล้วนี่ครับอันนี้เดินหน้าฟันครับจะได้สามทีครับสามฮิตครับและท่าขึ้นฟันครับจะสองฮิตอย่างนี้ฮะเดี๋ยวดูครับนี่เดินหน้าฟันครับชุบสามทีอย่างนี้ฮะอันนี้ก็ดีครับแล้วก็โอ้โหจะแม่จะใช้ความร้อนดวงดาวแต่มัน start up ช้าหน่อยครับ ขึ้นฟันครับแม่แต่มันกันได้ครับ หลังฟันไปครับนี่ครับหลังฟันไปทีนึงครับเป็นไงล่ะแล้วล่างฟันครับนี่โอ้ยแรงครับขึ้นฟันครับแล้วเดินหน้านิดนึงแล้วล่างฟันอย่างนี้ครับนี่ครับ combo แรกของเราไอ้ combo ที่สองเราวันนี้นะฮะ ได้ไปสอง combo แล้วนะครับ เอ้ยโอ้โหแต่มันหลังฟันเหมือนกันแหมหลบอ่ะหลบอ่ะดิหลบเหรอทุบพื้นก็ให้ คิดจะมาทำอะไรน้องจูนของพี่ไม่ได้หรอกนะครับน้องจูนของพี่จัดการมาเลยน้องนี่ นี่ไงขึ้นฟันแล้ว นักแหน่แต่ขึ้นฟันไปแล้วจะอย่างนี้นะฮะต้องหลังจากขึ้นฟันเนี่ยต้องเดินหน้านิดนึงนะครับ นะฮะใน combo ทุ่มครับทุ่มแล้วให้นั่งฟันสองทีอย่างนี้ครับนี่โอเคนะสามฮิตนะ เอ่อ combo ขึ้นฟันเนี่ยแนะนำให้ขึ้นฟันเสร็จสองฮิตแล้วให้เดินหน้านิดนึงนะครับแล้วก็ ไปต่อหลังฟันนะครับเพราะถ้าเราไม่เดินหน้ามันจะไม่โดนนะฮะแบบเมื่อกี้นะครับตัวต่อมาเจอคอปบ้าครับอ่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองเอา combo สอง combo ที่เรานำเสนอไปแล้วนะฮะมาต่อกันให้ดูนะครับจะดูครับว่าจะโหดแค่ไหน มาเลยจ้าน้องคอปบ้า ไงล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดพับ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 ไปก่อนหนึ่งทีแล้วขึ้นฟันขึ้นฟันแล้ว นั่งฟันแล้ว ความสามารถเงาล่างแล้วความสามารถเงาบนโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็นตัวปกติจะตายไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมติด buff ของคอบบ้านะครับคือทำให้เรา damage ลดลงนะฮะแหมยังไงนะครับแล้วนั่งฟันนี่ครับแล้ว ล่างความสามารถดวงดาวแหมแต่ว่าตอนนี้เกรดผมเต็มครับใช้ไปหมดแล้วโอ้โห โดนไปครับแหม ยังยังประมาทไม่ได้ครับโอ้โหม้วนหลังมาก็โดนครับหลบกันครับหลบกันครับหลบกันครับแล้ว อืมเรียบร้อยครับไปก่อนครับแหมดูทันไหมฮะเมื่อกี้ดูทันไหมครับคือ ขึ้นฟันสองทีนะฮะแล้วเดินหน้านิดนึงแล้วล่างฟันแล้วใช้ความสามารถดวงดาวลงแล้วใช้ความสามารถดวงดาวขึ้นนะครับผมเดี๋ยวดูอีกทีครับเดี๋ยวดูจะมีโอกาสใช้หรือเปล่ากระโดดเตะไหมครับแล้วเตะหนึ่งสองสามไหมครับคอมโบแรก ไปครับอืม อุ้ยหลบครับหลบครับแล้วก็โดดหลบ อะไรจะใช้ท่าเงากับผมแล้วเอ้ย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 อุ้ยไปครับหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วครับแล้วโอ้โหแต่ว่า เอี้ยวตัวหลบไม่ทันครับเอ้ยไม่พ้นครับเพราะว่าระยะของคอปบ้าค่อนข้างไกลนะฮะ ไปครับนี่ครับความสามารถดวงดาวล่างแล้วแหมแต่ว่าจังหวะใช้ไม่เนียนครับเดี๋ยวยังไม่ใช้ดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นฟันไปครับเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวครับ yes คือ combo มันโหดจัดนะครับก็ยังไงน้องๆก็ดูและศึกษาไว้นะคะ combo นี้ combo ระดับจักรวาลนะครับ ตัวต่อมาเอ่อเป็นชางครับสำหรับ character ของ จูนนะฮะผมว่ามันเป็นตัวละครที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงนะถ้าฟันอะไรก็ไวดีนะครับใช้แล้วแบบไม่อึดอัดอะพลิ้วนะครับถ้าเกิดเล่นดีๆนี่พลิ้วเลยแล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีพลังเงานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่ได้เปรียบ ตัวที่มีความสามารถที่มีผลต่อพลังเงาอ่ะอย่างเช่นพวกอ่าอสุมะอะไรเงี้ย ที่เวลามันฟันเราแล้วเราจะใช้พลังเงาไม่ได้ใช่ไหมแต่จูนมันไม่มีพลังเงาไง แล้วก็เคสอะไรเงี้ยที่แบบฟันแล้วจะ burn พลังเงาอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าอะไรอีกอะพวก เฮลก้านะฮะที่มันจะ skill มันจะมีผลต่อพลังเงานะฮะทำอะไรจูนไม่ได้นะครับ skill พวกนี้นะฮะดังนั้นถ้าเกิดเจอพวกนี้ใช้จูนสู้เลยครับผมแต่ถามว่าจูนแพ้ทางตัวอะไรบ้างก็คือมันตัวมันใหม่อ่ะมันก็ยังดีอยู่เนาะนะฮะแต่ว่าอนาคตโดน nerf หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะตอนนี้เล่นไปก่อนครับไปก่อนครับจ้วงหนึ่งสองแล้วก็จ้วงล่างแล้วก็กระโดดหลบครับกระโดดหลบก่อนแล้วก็ขึ้นฟันปึ๊บปั๊บไปก่อนเรียบร้อยครับยกสองครับผมนี่ครับน้องจูนมากับของเล่นในขนาดเนี่ยขนาดกำลังดีนะน้องจูนเลือกของเล่นได้ดีเลยนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้พี่จะช่วยเล่นให้ <laughs> อุ้ยหลบไปก่อนแล้วเอี้ยวหลบแล้วกระโดดไปถีบแล้วหนึ่งสองสามนะครับ หลังฟันแล้วโอ้โหจะโดนเตะครับโอ้ยกันไม่ไหวครับแล้วขึ้นขึ้นขึ้นฟันแม่แต่มันกันได้กันได้โอ้โหจะเอี้ยวหลบไม่ได้ครับแหม โอ้ยคุบขึ้นไปไม่โดนครับช้างมันลอยโอ้โหช้างมันลอย ความสามารถเงาที่กดลงนะฮะไม่โดนนะครับช้างมันลอยนะครับนี่นะครับถ้าเอ่อถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ติดมุมเนี่ยใช้ท่าล่างฟันเนี่ยมันจะโดนทีเดียวนะแต่ต้องถ้าติดมุมมาได้สองทีนะฮะ ทุ่มไหมครับเรียบร้อยครับ yes คือแบบก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในอีเวนต์ของการเล่นจูนนะครับแต่เนื่องจากว่าคลิปนี้เป็นการเล่นในอีเวนต์นะฮะที่แบบว่าเปิดให้ทดลองเล่นจูนนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยอยากดูกันต่อนะครับผมก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์เยอะๆแล้วกันเดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้คลิปนึงจะลงรายละเอียดให้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าพวกรายละเอียดของตัวละครอาจจะไม่หมดนะครับยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้คนดูเยอะเดี๋ยวมาต่อให้อีก part หนึ่งครับเป็นแบบจำๆเลยเอาแบบเทคนิคโหดกว่านี้เลยก็สำหรับเพื่อนๆสายฟรีนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ดูคลิปหลินเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับคลิปนั้นก็เป็นคลิปที่มีความนิยมสูงนะฮะแล้วก็หลินเนี่ยมันเป็นตัวละครสำหรับสายฟรีไงทุกคนมีกันอยู่แล้วแหละไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ในนี้เลยนะฮะและแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วครับนั่นก็คือช่วงคำคมท้ายคลิปครับ สำหรับคำคมท้ายคลิปของตอนนี้ ก็จะมีอยู่ว่าสาเหตุ ที่ควรใส่แว่นเพราะเคยใส่ใจแล้วมันเจ็บ
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ
โอเคครับผมและยังไงก็ตามอย่าลืมกลับมาพบกันใหม่อีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ